เลสเตอรอลนะคะโดยที่ไม่ลดคอเลสเตอรอลตัวดีเรานะคะตัวดีเราก็คือตัว
อ๋อ ค่ะ
HDL ส่วนอันสุดท้ายสีเหลืองเนี่ยก็คือกรดไขมัน
ค่ะ
ไม่จำเป็นหลายตำแหน่งนะคะซึ่งพบในน้ำมันพืชทั่วๆไปนะคะส่วนไอ้อันสีส้มเนี่ย
ค่ะ
เขามักจะพบในน้ำมันมะกอกนะคะ
อ๋อ
ที่เป็นส่วนใหญ่หรือน้ำมันรำข้าวเองก็มีส่วนนี้เยอะนะของเราเอง
ค่ะ
นะที่เป็นสีส้มนั้นหมอจะเห็นภาพนะคะว่าอันนี้เนี่ยในไก่กับอันสุดท้ายนี่ปลานะคะจะมีไอ้ไขมันสีขาวๆที่เราร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาบอกว่ามันจะทำให้เราเกิดโรคหลอดเลือดหรือไขมันในเลือดเนี่ยปริมาณที่น้อยกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่น
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะนั่นคือพวกไขมันแต่โปรตีนแล้วเนี่ยที่คุณหมอถามถ้าได้เหมือนกันหมด
ค่ะ อืม
นะคะ มีกรดจำเป็นที่ร่างกายต้องการหมดเพียงแต่ว่าในเนื้อที่เป็นเนื้อไก่กับเนื้อปลาเนี่ยจะให้ไขมันที่ดีกับร่างกายเราเนี่ยดีกว่าในหมวดของหมวดเนื้อสัตว์อื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นถ้าถามเนี่ยเราก็ต้องการไอ้สีส้มๆเนี่ย
อ
ค่อนข้างเยอะนะเพื่อที่จะ
ื ม
ลดคอเลสเตอรอลเราโดยไม่ลดไอ้ตัวดีของเราคือ
อ๋อ
HDL
ค่ะ
นะคะส่วนไอ้ตัวข้างบนที่เป็นสีเหลืองที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งพบในน้ำมันพืชทั่วๆไปเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันอื่นๆเนี่ย
อ๋อค่ะ
นะคะก็ มีความก็ช่วยเหมือนกันอย่างสไลด์ถัดไปเดี๋ยวขอดูเรื่องน้ำมันพืชนิดหนึ่ง
ค่ะอ๋อเนี่ยค่ะจริงๆ
เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ
ค่ะเป็นเรื่องที่ตอนนี้กำลังเหมือนเป็นที่ฮิตเลยนะคะบางคนก็บอกว่าน้ำมันให้ทานน้ำมันอันนี้สิน้ำมันนี้ดีน้ำมันอันนั้นดีกว่าอะไรลักษณะนี้จริงๆจริงๆมันเป็นยังไงคะเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายค่ะ
อย่างที่เรียนให้ทราบท่านจะทานชนิดไหนก็ตามนะคะต้องไม่เกิน 30% ของ
อ๋อ
พลังงานทั้งหมดทีนี้ถามว่า
ค่ะ
ตามที่เขาให้ทานจริงๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดนับเป็นช้อนชาเนี่ยก็6ถึงไม่เกิน9ช้อนชาทั้งวันนะน้ำมันชนิดไหนก็ได้นะคะแต่ไม่ควรเกิน9ช้อนชาทั้งวันแต่ถ้าเกิดจะให้ดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
9ช้อนชาก็คือมื้อละ3ช้อนชา
ค่ะ มื้อละสามช้อนแล้วอย่างนี้จะทราบได้ยังไงคะถ้าเกิดเอาไปทอดนะคะ
น้อย ไปทอดนี่ก็จะยากเพราะทอดส่วนใหญ่เนี่ยที่หมอทานเนี่ยก็จะใช้เยอะมาก
ค่ะ
อย่างทอดผัดซีอิ๊วนี่ก็ต้องใช้เยอะแล้วนะคะเพราะของทอดพวกนี้ก็ถึงได้บอกว่าพอเราทอดปุ๊บแล้วเรายังไปกินได้ไขมันจากเนื้อสัตว์อีกก็จะทำให้เราเกินนะคะแต่เมื่อเกินจริงๆแล้วถ้าหมอออกกำลังกายมันก็จะช่วยไปใช้
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ อืม
ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้อง balancing ถ้าเรารู้ว่าวันนี้เรากินเยอะเราก็ต้องไปออกกำลังกายให้สมดุลกันนะคะแต่ถ้าแบบมองปุ๊บเนี่ยข้างซ้ายเนี่ย
ค่ะ
พอดี
จากรูปนี้ใช่ไหมคะไซส์
ไม่ได้ทำไปอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันพวกน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมัน ดอกทานตะวัน
อ๋อ
น้ำมัน ต่างๆเนี่ยนะคะ
สายสุดที่เขียนว่า SAF flower นี่ใช่ไหมคะค่ะ
พอดีอันนี้มันทำไมเป็นภาษาเนี่ยที่จริงทำเป็นภาษาไทยแต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือพวก
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันพืชทั่วๆไปจะอยู่ซ้ายมือจะเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยจะเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สีเหลืองเนี่ยก็คือ ไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่ง
อ๋อดีใช่ไหมคะค่ะ
นะคะ ดีค่ะแต่ทีหลังเนี่ยก็มีงานวิจัยอีกบอกว่าถ้าเกิดกินอันนี้มากไปก็จะทำให้เกิดการบวมได้ในระดับเนื้อเยื่อนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยมีเรื่องน้ำมันปลา
ค่ะ
เข้ามาอีกน้ำมันปลา อัตราส่วนระหว่างไอ้สีเหลืองนี้กับน้ำมันปลาก็คือเขาอยากทานน้ำมันปลา
ค่ะ
เพิ่มขึ้นคนก็เลยต้องหันไปทานปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ2
ค่ะ
ครั้งโดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึก
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อพูดถึงปลาเนี่ยในบ้านเราเองเนี่ย ก็มีพวกปลาทูเราก็ทานได้ปลาทูแขกนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ยังจะมีพวกปลากระพงนะคะปลากระพงขาวนะคะป
ค่ะ ค่ะ กระพงขาว
ลาตาเดียวปลาตาเดียวพวกนี้
ต้องปลาทูแขกเท่านั้นปลาทูธรรมดาไม่เหมือนกัน
ปลาทูธรรมดาน้อยกว่ามีกรดไขมันน้ำไอ้พวกน้ำมันปลาเนี่ยน้อยกว่าค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอจะเห็นว่ามันหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อถามเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ที่ตรงว่าการสมดุล นะอย่างสมดุลนี่คือสมดุลยังไงก็คือไม่เกิน
ค่ะ
กับไอ้สัดส่วนของร่างกายเราคือไม่เกิน
ค่ะ
30% ของ
ค่ะ
ในวันหนึ่งเนี่ยถ้าคุณหมอทานข้าว1จานสมมติ 100% นะคะในทานใน1มื้อเนี่ยเรามีข้าว
ค่ะ ค่ะ
100% แล้วก็ควรจะมีจากที่มาจากไขมันแค่ไม่เกิน 30% นะคะแล้วก็เป็นพวกหมวดข้าวแป้งนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
สักประมาณ 40-50% นะสมมติจานหนึ่งเนี่ยเราแบ่งถ้าเราไม่เป็นโรคอะไรเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราแบบสมส่วนอยู่นะคะในการให้พลังงานเนี่ยก็อยู่ที่ค่าใน1จานเนี่ยคุณหมอสามารถแบ่งไปได้เลยว่าอยู่หมวดข้าวแป้งประมาณไม่เกินประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
50% ของจานเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็มีหมวดเนื้อสัตว์สักประมาณ1/4ของจานนะคะแล้วอีก1/4ของจานเนี่ยก็เป็นพวกผักนะคะเป็นแล้วก็มีตบท้ายด้วยผลไม้นะคะแล้วอาจจะดื่มนมสักแก้วหนึ่งหรือนมถั่วเหลืองก็ได้นะคะอันนั้นก็จะได้อาหารที่ครบถ้วนนะคะเพราะน้ำมันเนี่ยมันก็จะใช้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ผัดใช้ทอดอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปเติมมันอีกนะคะแต่ถ้าเผื่อเราเป็นโรค
ค่ะ อืม ค่ะ
เช่นเป็นเบาหวาน
ค่ะ
เราจะมาทานข้าวแป้งครึ่งหนึ่งของจานไม่ได้แล้วเพราะ
ค่ะ
ว่าไอ้แป้งนี่มันเข้าไปในไปเผาไม่ได้เพราะเราขาดรถบรรทุกที่ชื่ออินซูลินคุณหมอก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่เป็นข้าวแค่1/4ของจานแต่ยังต้องทานอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะสมองยังต้องการน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานประมาณ1/4ของจานหรือไม่เกิน 2ทัพพีของข้าวนะประมาณสัก1ทัพพีครึ่งนะคะแต่ไม่เกิน 2ทัพพีนะคะประมาณสักทัพพีหนึ่งหรือทัพพีครึ่งแล้วครึ่งหนึ่งของจานเป็นผักแทน
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นผักนะคะเพราะว่า เราต้องการพวกเกลือแร่วิตามินเพื่อที่จะไปหมุนเฟืองให้มันเผาดีขึ้น
ค่ะ อื มค่ะ
นะคะงั้นเราต้องการครึ่งหนึ่งแล้วก็อีก1/4เป็นหมวดเนื้อสัตว์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเมื่อกี้ขอโทษนะคะเมื่อกี้เผอิญอาจารย์พูดถึงผักนะคะคราวนี้มีบางคนที่เขาไม่ทานผักนะคะแล้วถ้าเขาบอกว่าเขาทานผลไม้มันจริงๆแล้วมันได้เกลือแร่อะไรต่างกันไหมคะตรงนี้
ผักจะมีเกลือแร่
ค่ะ
มากกว่านะคะส่วนใหญ่เราจะพบผักในผักผลไม้ส่วนวิตามินเนี่ยจะพบได้ในผลไม้ค่อนข้างเยอะกว่านะคะเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
อะไรก็ตามหมอคิดดูที่มันอยู่ติดดิน
ค่ะ
ในดินเนี่ยจะมีพวกเกลือแร่
อื
นะคะ
ม
มากเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกโพแทสเซียม
ค่ะ
ฟอสฟอรัสนะคะแมกนีเซียมอะไรต่างๆเนี่ยอะไรก็ตามมันดูดออกมามันก็จะอยู่ที่ใบ
อืม ค่ะ
ซะเยอะกว่าถ้าแบบเป็นผลเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันมีทั้งน้ำตาลมีแป้ง
ค่ะอืม
นะคะมีส่วนอื่นๆแล้วก็ใยอาหารนะคะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็มีพวกวิตามินซีพวกอื่นๆที่ให้พวกเกลือแร่อื่นๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเขายังอย่างน้อยเนี่ยทานผลไม้นะคะ ก็ยังดีกว่าไม่ทานเลยนะคะแต่ถามว่าพอหรือไม่พออันนี้ขึ้นอยู่กับ1กิจกรรม2 ในการที่เขา
ค่ะ ค่ะ อืม
เกลือแร่บางตัวอาจจะขาดนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นมังสวิรัตินะ
ค่ะ ค่ะ
วิตามิน B12 ซึ่งพบในเนื้อสัตว์แต่ไม่พบในพืชอาจจะขาดแต่เขาก็จะมีคนโบราณก็เก่งก็จะมีพวกถั่วเน่า
ค่ะ
นะอย่างเช่นไป
ค่ะ
ferment ไปหมักมาก็จะได้ B12 ออกมา
ค่ะ
พวกมังสวิรัติก็ต้องมีการทานพวกนี้เพื่อให้ได้ B12
อื มค่ะ
พวกของหมักบางอย่างเพื่อให้ได้ B12 นะคะ
ค่ะ
หรือถ้าเผื่อในกรณีถ้า คุณหมอดูในผักเนี่ย ถ้าไม่ยอมทานเลยนะคะอย่างน้อยเนี่ยผลไม้ถ้าทานได้นะคะก็จะช่วย
ค่ะ ค่ะ อื
ด้วยเหมือนกัน
มค่ะ
นะคะแต่จริงๆแล้วเราอยากให้
ดีดี
สร้างให้ทานเพราะทุกอย่างอยู่ที่สมดุลในเมื่อตัวร่างกายเราเนี่ยเมื่อกี้เรียนหมอทราบแล้วว่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแบ่งออกเป็นโครงกระดูกเรา
ค่ะ
5-7% ถ้าโครงพัง
<chuckles> ทุกอย่าง
ทุกอย่างก็พังหมดแล้วโครงสร้างของกระดูกคือเกลือแร่
ค่ะ ค่ะ
นะคะเกลือแร่เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ทานผัก
อืมค่ะ
โครงท่านก็จะแย่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงสมดุลแล้วเนี่ยร่างกายมันได้สร้างมาแล้วทานอาหารที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
แป้งข้าวแป้งนะคะแล้วก็หมดเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็มีพวก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากสัตว์แล้วก็พวกเกลือแร่ซึ่งต้องการจำนวนน้อยแต่มีความสำคัญ
ค่ะ
เพราะหนึ่งมันเป็นโครงสร้างเราสอง
อืม ค่ะ
ไอการเผาต่างๆที่เป็นข้าวแป้งหรือหมวดเนื้อสัตว์โปรตีนต่างๆหรือไขมันก็ต้องอาศัยเกลือแร่ที่จะเข้าสู่การเผาเหมือนกับ
อื ม ค่ะ
เวลาเราถีบจักรนะคะ
ค่ะ
เราต้องการมันก็หมุนไปได้เพื่อให้นั่นเพื่อแรงหมุนของเราแต่ถ้าเกิดจะให้หมุนดีเราต้องหยอดน้ำมันหยอดจักร
ค่ะ อืม
ที่เล็กๆอันนั้นก็คือหยอดหยดเดียวมีความนิดเดียวเองแต่ทำให้เฟืองมันหมุนได้ดีขึ้นเช่นเดียวกับเกลือแร่
ค่ะ
ร่างกายเราหมุนไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้า เฟืองมันฝืดพอแก่ตัวลงเกลือแร่ก็ต้องสำคัญนั้นพอเรามีแก่ตัวลงเราก็ต้องทานผักเพิ่มขึ้นผลไม้เพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ไขมันลดลงเพราะว่ามันไม่สร้างฮอร์โมนอีกแล้ว
ค่ะอืม
อย่างตัวเองเนี่ยน้ำหนักขึ้นพรวดเดียวเลยพอประจำเดือนหมดเพราะอะไรเพราะว่าเรายังกิน
อืม
ไขมันเหมือนเดิม
ค่ะ
เราไม่ได้ลด
ค่ะ
สัดส่วนของไขมันลงให้เหมาะกับตัวเราเพราะในช่วงนั้นเนี่ยเราไม่สร้างฮอร์โมนอีกต่อไป
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อถามถึงสมดุลของร่างกายต้องขึ้นอยู่กับอายุของเราขึ้นอยู่กับกิจกรรมขึ้นอยู่กับโรคที่เราเป็น
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ให้เหมาะสมเพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อถามว่ามีอาหารจังไหมไม่มีเพียงแต่ว่าต้องทานให้เหมาะกับตัวเอง นะฮะ
ค่ะ
เราจะทานยังไงให้เหมาะหรือ
ค่ะ
พยายามเขาเรียกว่าสมมติทานอันนี้แล้ววันนี้อยากทานอาหารเนี้ยที่เขาบอกว่ามันไม่ดีหรือจังแต่ถ้าเกิดทานไปแล้วมันทำให้เกิดโรคอาหารที่ไม่ดีคืออาหารที่พอเรากินเข้าไปแล้วก่อให้เกิดโรค
ค่ะ ค่ะ อ
เช่นถ้าเผื่อเรามีไขมันในเลือดสูงนี้แล้วเราก็ควรจะลด
ื ม ค่ะ
ไขมันลง
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเรามีความดันโลหิตสูงเรารู้ว่ามันมีงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องโซเดียมกับความดันโลหิตเราก็ต้องลดปริมาณ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นแหล่งของโซเดียมเช่นเกลือหรือเครื่องปรุงลดลง ให้เหมาะกับตัวเราแต่ถ้าเผื่อเรายังไม่เป็นโรคเราก็ป้องกันได้โดยกินให้เหมาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้สมดุลนะคะหรือถ้าเรากินไปแล้ววันนี้เรากินเยอะวันนี้เรามีปาร์ตี้เราก็ต้องไปออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้สมดุลกลับ
แล้วอ๋อแล้วถ้าใช้วิธีลักษณะว่าวันนี้ทานเยอะพรุ่งนี้อดอาหารแบบนี้ล่ะคะ
โอ้นั้นไม่ดีแน่ค่ะ
อ๋อนั้นไม่ดีใช่ไหมคะค่ะ
<laughs> ไม่ดีแน่เพราะว่ามันไม่สมดุลประการที่หนึ่งเพราะว่าเราต้องสมดุลทุกวันนะคะ
เอาไม่สมดุล ค่ะ ค่ะอื
ต้องสมดุลทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานวันนี้เยอะพี่ดูแล้วกันว่าร่างกายก็จะต้องทำงานหนักถูกไหมคะเพราะทุกอย่างต้องเผาต้องทำงานไปแล้วพอวันรุ่งขึ้นกลายเป็นไม่ทานเลยพอไม่ทานเลยไม่มีแหล่งอาหารถูกไหมคะร่างกายก็จะเปลี่ยนไปอีกระบบหนึ่งนะเหมือนกับอดเนี่ยเหมือนกับอดพวกเอนไซม์ต่างๆน้ำย่อยก็ต้องออกมาแต่หาอาหารไม่เจอเพราะมันอยู่
ม ค่ะ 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 ค่ะ
มันไปเก็บมันไปนั่นไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
โรคกระเพาะก็จะถามหาอีกถูกไหมคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นก็คือไม่สมดุลค่ะ
ค่ะถ้าถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องมื้ออาหารนะคะเคยได้ยินว่าส่วนใหญ่จะบอกว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะไม่ควรจะงดไม่ควรจะ
ค่ะ
อดอาหารมื้อเช้าอย่างนี้ค่ะแล้วก็ให้ทานมื้อเย็นให้น้อยลงในลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะจริงๆมันเป็นข้อเท็จจริงไหมคะตรงนี้หรือว่า
ค่ะ
ขึ้นกับแต่ละคนอีกเหมือนกันคะ ค่ะ
คือมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นพยาบาลอยู่เวรดึกเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs> มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
เขาก็ต้องปรับ
นะ เขาก็ต้องปรับค่ะ
นะคะปรับอืม
ปรับให้สมกั บไอ้ที่นั่นไม่ใช่ว่าเพราะเขากำลังจะไปนอนแล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs> เราบอกมื้อเช้าสำคัญที่สุดไปกินมื้อเช้าเสร็จนอนเลยเขายิ่งหนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่
ค่ะอืม
การกิจกรรมที่เรา
ค่ะ
แล้วเราดูซิว่าไหนเหมาะสมคือถ้าเราหลับแล้วตื่นขึ้นมาอันนั้นคือมื้อสำคัญที่สุด
ค่ะ อ
เพราะว่าเรากำลังจะต้องออกไปทำงานจะต้องมีการเดินนะคะแต่ถ้าเราไปเข้าเวรมาแล้วแล้วมันจนถึงตี
ื ม ค่ะ
5นี่คือมื้อเช้าของฉัน <laughs> แล้วก็กลับไปนอนอันนั้นก็จะไม่ใช่แล้วเช่นเดียวกันค่ะควรจะทานในมื้อหนักก็คือมื้อที่เรากำลังจะต้องมีกิจกรรมเราถึงมื้อเช้าจะต้องสำคัญเพราะว่าเรากำลังจะออกไปทำงานสมองเราต้องคิดเราต้องไปเรียนหนังสือเราต้องไปใช้คิดอะไรต่างๆสมองยังต้องการพลังงานหรือว่าการเดินกิจกรรมก็มากกว่าตอนเรานอนแน่นอนเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นก็คือมื้ออาหารที่สำคัญนะมื้อเย็นถึงปกติคนส่วนใหญ่
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ก็นอนตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นมื้อเย็นก็คือมื้อที่ มื้อที่ควรจะเป็นน้อยละเพราะเราไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านเข้ากะหรือเวรหรือว่าไปทำงานโรงงานอันนั้นก็ต้องปรับนะคะให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราทำค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะแล้วอาหารนะคะถ้ามองในลักษณะแบบนี้เนี่ยผู้หญิงกับผู้ชาย นะคะ
ค่ะ
ถ้าอายุเท่ากันนะคะสัดส่วนของอาหารเราคล้ายๆกันได้ไหมคะ <laughs> หรือว่าแนะนำว่าถ้าเป็นผู้ชายควรจะต้องทานอันนี้เยอะกว่าหรือว่าผู้หญิงควรจะต้องทานลักษณะนี้มากกว่าคะ
เมื่อกี้เรียนทราบแล้วสัดส่วน
ค่ะ
ผู้ชายมักจะมี muscle mass
อ๋อค่ะอย่างนั้นโปรตีนใช่ไหมคะค่ะ
เยอะกว่า เขาก็จะเน้นเรื่องโปรตีนเพราะว่าเมื่อมีกล้ามเนื้อมากกว่าการสลายการสร้างก็จะมีมากกว่าผู้หญิงในขณะผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ในกลุ่มที่เป็นไขมันเราไปสร้างฮอร์โมนต่างๆแล้วก็จะมีมากหรือธาตุบางตัวเช่นธาตุเหล็กเราก็จะต้องมีมากกว่าคือต้องการมากกว่าเป็นบางตัวนะคะเพราะว่าสรีระเราต่างกันนะคะ
ค่ะ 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 อืม
เมื่อถามแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่พลังงานก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมขึ้นอยู่กับน้ำหนักเรานะคะ
ค่ะ
แต่ถามว่าการรับประทานเนี่ย ผู้ชายมักจะทานได้มากกว่าผู้หญิงนะคะส่วนใหญ่เพราะเนื่องจากว่าหนึ่งเนี่ยสรีระเขาใหญ่กว่านะคะแล้วเขาก็จะไปมีการออกกำลังกายนะหรือว่าเดินหรือว่ามีกิจกรรมหรือคิดอะไรต่ออะไรผู้หญิงไม่ใช่ไม่คิดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้วันสตรีโลกเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคิดนะคะเพราะผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็เก่งกันทั้งนั้นนะคะแต่เราก็มีกิจกรรมที่เราทำ
ค่ะ ค่ะ
เยอะตอนนี้ถามว่าทานแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนถ้าน้ำหนักเราใกล้เคียงกันนะคะสัดส่วนของเราเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยพลังงานที่ต้องการเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันจะต่างกันนิดหน่อยนะคะไม่มากเพราะผู้หญิงต้องการน้อยกว่าเล็กน้อยนะคะเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้เหมือนกับผู้ชายในบางส่วนแค่นั้นเองค่ะแม้กระทั่งโครงกระดูกเราก็ต่างกันอยู่แล้ว
ค่ะ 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 อืม ของผู้หญิงก็จะเล็กกว่า
เล็กกว่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเราก็ควรจะเล็กกว่าขืนไปเยอะเท่าผู้ชายเราก็กระดูกเราก็รับไม่ไหว
นะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็คงต้องเหมือนกับว่า